ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ เย็นวันนี้นะครับ ก็ใกล้จะสิ้นเดือนสิงหาแล้วนะครับ พอดี ผมได้หมักน้ำปลาหมักปลาไว้ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ นะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ น้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักปลานะครับ ละเอียดแล้วนะครับมีแต่น้ำนะครับ แล้วก็มีเศษมีกากบ้างนะครับ ที่อยู่ข้างล่างเป็นกระดูกปลานะครับ ปลานี้นะครับ ผมใช้ปลา เป็นเศษปลาเป็นปลาทูนะครับ เป็นปลาทูปลาทะเล พอดี เพื่อนได้นำมาให้นะครับ มันมีประโยชน์มีข้อดีข้อเสียแบบไหนอย่างไรนะครับ แล้วก็มีวิธีการหมักแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็ คงจะ แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ เพราะว่าผมใส่นะครับใส่ทุเรียนแล้วก็ใส่หงเป่าสือ แล้วก็ใส่ พืชอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะพวกที่เป็นมะละกอนะครับ แล้วก็ลิ้นจี่ลำไยลองกองนู่นนี่นั่นก็ดูเหมือนกับ เขาโอเคนะครับเขามีธาตุอาหารดีมากครับ ส่วนผสมตรงนี้นะครับ เรียกว่าปุ๋ยหมักชีวภาพ หรือปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักปลานะครับ หนึ่งมีปลาทะเลนะครับ หรือเป็นปลาอื่นๆก็ได้ครับ ตามปลา ที่ตามตลาดนัดอาจจะเป็นไส้ปลาหัวปลานะครับที่ เศษปลานะครับ ก็สามารถเอามาหมักได้นะครับ5 กิโลนะครับนั่นคือส่วนประกอบนะครับ5กิโล2กากน้ำตาล2กิโลก็คือน้ำตาลโมลาดนะครับ2กิโล3พอด2นะครับพอด2ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับพอด2นะครับกรมพัฒนาที่ดินไม่มีซื้อนะครับ ไม่มีซื้อไม่มีขายนะครับเอามาหมัก ก็ไปขอที่เกษตรนะครับ ที่เกษตรอำเภอนะครับ สี่น้ำเปล่า4ลิตรนะครับ1บัวนะครับเทพอท่วมปลานะครับ5ฮิวมิกนะครับฮิวมิกชนิดเม็ดก็ได้ผงก็ได้นะครับ1กิโลกรัม6รำอ่อน1กิโลนะครับเนี่ย ก็คน รวมกันนะครับ แล้วก็เอาฝาปิดให้แน่นนะครับ ให้ระวังในเรื่องของแมลงวันนะครับ ที่แมลงวันจะอาจจะเข้าไป ไข่ใส่นะครับ มันก็จะทำให้เกิดหนอน แต่ถ้าเรา ใช้ผ้ามุ้งผูกหรือผ้า อะไรที่เป็นตะข่ายนะครับ แล้วก็ใช้ฝาปิดอย่างสนิท หรืออาจจะใช้ถุงพลาสติกนะครับ ถุงใบใหญ่ๆนะครับ ผูกนะครับให้ดีสักนิดหนึ่งประมาณนั้น แล้วก็ปิดฝาอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะไม่เกิดนะครับ มีอยู่ 6 อย่างประมาณนี้นะครับ ส่วนประโยชน์นะครับ ส่วนประโยชน์ก็คือ 1 มันมีฮอร์โมนอยู่ในตัวนะครับ มันมีฮอร์โมนอยู่ในตัว มันมีฮอร์โมนอยู่ในตัว ฮอร์โมนนั้นจะมีทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ มีทั้งออกซิน แล้วก็สารจิบเบอราลิน แล้วก็สารไซโตไคนินนะครับ ซึ่ง มีกรมวิชาการนะครับได้ แยกนะครับสารฮอร์โมนออกมานะครับ มีสารออกซินอยู่ 4.01% นะครับในน้ำหมักปลานะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ โดยเฉลี่ย แล้วก็มีสารจิบเบอราลินที่ไปช่วยในการแตก ยอดนะครับ ก็คือมันไปเพิ่ม ทำให้สารจิบเบอราลินนี้ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นที่ยอดนะครับ มันจะเพิ่มความสูงความยาวนั่นเองนะครับ ความสูงก็มีอยู่ที่ 33.07% นะครับ แล้วก็มีไซโตไคนินนะครับ ไซโตไคนินนั้นมีอยู่ 3.05% นะครับ โดยปริมาณนะครับ โดยปริมาณอยู่ที่ วัสดุอยู่ที่ปลาชนิดของปลาหรือประเภทของปลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นค่า สารฮอร์โมนโดยเฉลี่ยนะครับ โดย แบบคร่าวๆ โดยที่พอเป็นตัวเลขนะครับ มันอาจจะไม่แบบนี้ มันอาจจะตัวเลขอาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ประมาณนั้น 2 มีกรดนะครับ มันมีกรดฮิวมิก ก็คือเราเติมกรดฮิวมิก แต่จริงๆเนี่ยมันมีกรดฮิวมิกอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ อยู่ในปลานี้นะครับ 3.36% แต่ที่เติมฮิวมิกลงไปทำให้ฮิวมิกในการเข้าไป ช่วยระบบรากของเขา หรือไป เพื่อที่จะปรับสภาพดินให้ดินฟูให้ดินร่วนซุยมากขึ้นนะครับ ก็จึงใส่ฮิวมิกเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ มีคุณค่า แล้วก็ธาตุอาหารได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มี วัดค่านะครับ วัดค่า pH นะครับในน้ำ ที่เป็น ปุ๋ยหมักชีวภาพนี้นะครับ ค่า pH นะครับ เมื่อทำการทดลองแล้วนะครับ มีความเป็นกรดอยู่นิดๆนะครับ อยู่ที่ 4.35 นะครับ อยู่ 4.35 จริงๆ ค่า pH นะครับ ค่าเฉลี่ยจะต้องอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 แต่เราใส่ไปนะครับ ก็ อาจจะโรยด้วยสารไตรโครมาสัก 1 กรัม 2 กำมือ อย่างนี้ก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของดินเป็นกรดนะครับ คือโดยปกตินะครับ บางท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะดี ในเมื่อใส่ไปแล้วนะครับทำให้มีความเป็นกรดนะครับ ทำให้มีความเป็นกรด แล้วมันจะไม่เป็นโทษต่อพืชหรือมันเป็นแต่มันเป็นจำนวนน้อยนะครับ พอสารที่เขาใช้ประโยชน์แล้ว หรือมันละลายหรือมันระเหยไป หรือซึมลงไปในดินนะครับ ความเป็นกรดมันก็จะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการป้องกันโดยโรยด้วยสารโดโลไมต์นะครับ ช่วยอีกสักหนึ่งกำมืออย่างนี้เป็นต้นนะครับ น้ำหมักทุกประเภทครับ ผมวัดค่าแล้วมีความเป็นกรดทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักปลา ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมัก พืชผักนะครับ ผักสดต่างๆนะครับ ก็จะมีความเป็นกรดทั้งสิ้นนะครับ ก็เราก็ช่วยด้วยวิธีอื่น แต่ในขณะเดียวกันธาตุอาหารเขาก็มีเยอะนะครับ แล้ว สารอาหารที่เป็น NPK ก็คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมนะครับ ในน้ำหมักนะครับ น้ำหมักปลานี้นะครับ มีไนโตรเจนอยู่ 0.98% มีฟอสฟอรัสอยู่ 1.12% แล้วก็มีธาตุโพแทสเซียมนะครับ มี 1.03% นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำหมักตัวนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีธาตุฟอสฟอรัสอยู่มากกว่า N และก็ K นะครับ แต่ก็มันมีปริมาณไม่มากนะครับ มันมีปริมาณไม่มากเมื่อเทียบกับ ที่เป็นปุ๋ยที่ทำจากเคมีนะครับ มันก็ถือว่า มันมีนิดหน่อยนะครับ มันไม่มาก เพราะฉะนั้นบางท่านที่เป็นสายอินทรีย์เนี่ยจะใส่เฉพาะน้ำหมักปลาแล้วไม่ใส่อย่างอื่นเนี่ยมันก็อาจธาตุอาหาร ของพืชอาจจะไม่เพียงพอนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ ร่วมกันหรือ หลายๆอย่างนะครับ ถัดไปครับก็จะมีธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมและธาตุกำมะถันนะครับ อยู่ในน้ำหมักปลานี้นะครับ โดยมีธาตุแคลเซียมนะครับ อยู่ 1.66% ธาตุแมกนีเซียมที่ทำให้ใบเขียวนะครับ ใบเขียวใบหนาใบมันนะครับ อยู่ที่ 0.24% แล้วก็ธาตุกำมะถันนะครับ แมกนีเซียมกับกำมะถันมันมักจะมาคู่กันนะครับ เราจะสังเกตเวลาเราซื้อปุ๋ยก็ดี หรือซื้อพวกฮอร์โมน ซึ่งเป็นธาตุเดี่ยวมัน ส่วนมากมันมักจะพ่วงด้วยธาตุกำมะถันมาด้วยนะครับ ในน้ำหมักปลานี้มีธาตุกำมะถันมีสารอาหารที่เป็นธาตุกำมะถันอยู่ 0.20% ประมาณนั้นนะครับ เยอะสุดก็คือเป็นธาตุแคลเซียมนะครับธาตุแคลเซียมที่จะไปเสริมความแข็งแรง แล้วก็ขยายเซลล์ทำให้ระบบการ ลำเลียงน้ำลำเลียงท่ออาหารเข้าสู่ลำต้นทำให้ลำต้นพวกกิ่งพวก ลำต้นนะครับมีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นคือคุณสมบัติของธาตุแคลเซียมนะครับก็คงจะมีประมาณนี้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็บอกสูตรในเรื่องของการทำน้ำหมักปลา บางท่านอาจจะมีปลาบ่อ หรือบางท่านก็ในช่วงนี้ฤดูฝนนะครับ คาดว่าน่าจะมีปลาเล็กปลาน้อยนะครับที่อยู่ตามบ่อตามทุ่งไร่ทุ่งนา ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์เพื่อจะนำมาหมักแบบนี้นะครับ หรือจะไปหมักในเรื่องของเศษอาหารก็ได้นะครับ อย่างละครึ่งนะครับ อย่างละครึ่งซองก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็คงจะปลาแล้วก็ คุณประโยชน์ของเขานะครับ ก็ อย่างที่ได้นำเรียนไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ